สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันซิ่งอีกแล้วนะครับเราก็เช่นเคยครับเราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับวันนี้ครับซิ่งมีรถยอดนิยมรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเรือธงของนิสสันเราเลยนะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan TEANA นะครับตัว J32 เครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 XV นะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีซันรูฟมาให้นะครับเป็น 2.5 ที่ยังไม่มีซันรูฟนะครับผมใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan TEANA นะครับเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าขับสบายนะครับเดินทางไกลก็สะดวกนะครับแล้วก็ที่นั่งของคนโดยสารตอนหลังเนี่ยเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านนะครับ เจ้าคันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูความน่าสนใจของเจ้าตัว TEANA 2.5 XV คันนี้กันดีกว่าครับว่ามีความน่าสนใจยังไงตามซิ่งมาเลยครับ สำหรับตัวรถนะครับตัวนี้มาในสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสียอดนิยมนะครับสีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เรียกว่า ค่อนข้างเก็บริ้วรอยได้ดีนะเวลารถมีรอยขีดข่วนเนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างยากเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยจะทำมาเป็นไฟหน้าฟ้าขาวแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมากับล้อแม็กเดิมๆของเขาเลยนะครับ ได้ยางโยโกฮาม่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกระจก จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แล้วนะครับผมมีปุ่ม Keyless Go มาให้ในส่วนของด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านนอกเนี่ยไม่ได้ตกแต่งคิ้วกันสาดอะไรเพิ่มนะครับก็จะแนวสไตล์รถบ้านนะใช้เดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆมาดูรอบๆคันแล้วกันนะครับด้านหลังนะครับผม ไฟท้ายไฟเบรกนะครับก็จะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับผมแล้วก็จะมีสติกเกอร์สัญลักษณ์บ่งบอกออปชันอยู่นะครับว่าเป็น 250 XV เครื่องยนต์ V6 นะครับผม กันชนหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฝาท้ายเนี่ยสามารถกดเปิดด้วยรีโมทได้นะครับผมแล้วก็กดเปิดจากด้านในก็ได้นะครับ โดยรวมตัวรถเนี่ยด้านนอกสีก็ดูสวยงามเรียบร้อยดีนะครับสีนี้เนี่ยเรียกว่า เป็นสีที่ค่อนข้าง ให้ความนิยมตลอดกาลเลยนะครับผมใครที่สนใจเจ้าตัว TEANA 250 XV คันนี้ก็น่าสนใจเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว TEANA คันนี้ดีกว่าครับว่าเขาจะสวยงามขนาดไหนตามขึ้นมาเลยครับ เข้ามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว TEANA 250 XV คันนี้นะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างหรูหราเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีตกแต่งลายไม้มาที่คอนโซลนะครับที่พวงมาลัยแล้วก็ที่คอนโซลตัวกลางนะครับผมก็ให้ความรู้สึกหรูหราภายในของเขานะครับจะออกเป็นสีเบจนะให้อารมณ์ผู้ดีเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Start Stop นะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับมีตัว Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วได้ แล้วก็จะมีตัวด้านซ้ายนี่จะเป็นตัวที่ปรับฟังก์ชันกับวิทยุต่างๆนะครับผมถุงลมนิรภัยนะครับก็ในส่วนของคู่หน้าเนี่ยมีมาให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้ครับใช้น้อยด้วย 126,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มี memory เบาะไว้ที่แผงประตูด้านข้างนะครับผม มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์นะครับจะเป็นแอร์ออโต้นะครับดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมของใครของมันปรับได้เลย วิทยุนะครับเป็น CD คู่ตัวจากโรงงานนะครับตัวนี้เล่นได้ถึง 6 แผ่นเลยนะครับผมโอเค ด้านหน้าก็เรียกว่านั่งสบายเลยนะครับแล้วก็สภาพเบาะถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าครับว่านั่งสบายขนาดไหนนะครับผมสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเรียกว่าอารมณ์นั่งโซฟาอยู่ที่บ้านเป็นแบบไหนนะครับอันนี้แบบนั้นเลยนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นสไตล์ผู้บริหารนะนั่งค่อนข้างสบายมากเพดานใหม่นะครับเบาะใหม่นะครับไม่ขาดเลยนะครับผม สภาพสวยนะคันนี้ใครที่สนใจนะครับผมก็แนะนำให้เข้ามาชมกันได้ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้าง body ของคันนี้ดีกว่าครับว่าเขาจะมีความสวยเดิมขนาดไหนนะครับตามที่มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้าง body ด้านหน้ากันดีกว่าครับผม ตัวฝากระโปรงนะครับผมสติกเกอร์นะครับจากโรงงานมีครบนะครับ3ชิ้นนะครับปั๊มโลโก้ของนิสสันนะครับที่ฝากระโปรงชัดเจนน็อตที่ฝากระโปรงนะครับทั้ง2ด้านนะด้านซ้ายด้านขวานะไม่มีรอยประแจขันนะครับซอกในเดิมสนิทเลยนะครับแก้มเดิมนะครับไม่มีรอยขันเหมือนกัน คานก็ยังเป็นคานเดิมนะครับผมก็สติกเกอร์ที่คานสติกเกอร์ต่างๆนะครับอันนี้มีความชัดเจนมีให้จากโรงงานเลยนะครับผมเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ V6 นะครับผมก็เรียกว่าให้กำลังแรงม้าที่ค่อนข้างเหลือเฟือเลยนะครับผม ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับใครที่สนใจเจ้าตัว TEANA นะครับ 250 XV คันนี้นะครับตัวรถเนี่ยมาในปี 2010 นะครับผมเลขไมล์ 126,000 กิโลนะครับกับราคาของเขา แค่ 300,000 กับ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฟรีดาวน์ได้ด้วยเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถฟรีให้ถึงที่เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วนะครับพร้อมกับเจ้าตัว TEANA 2.5 XV คันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ